ไม่ลงสนามนานแล้วด้วย
ห้องแม่งเหี้ยจริงเหรอ
พัดลมยังดังอยู่นะ
ครับ
พัดลมยังดังอยู่อ่ะพี่ทีมเช็คให้ของใคร
พัดลมใครพัดลมผมปะ
มาหนึ่งหนึ่ง
นี่เงียบแล้ว
ไปค้างเหรอ
เฮ้ยไปมึงปิดไมค์เว้ยมึงฟังอย่างเดียวพอไป
อ้าวก็เดี๋ยวจะไปแข่งที่ชะอำเนี่ย
เออมึงปิดไมค์ก่อน
เครื่องบิน เสียงพัดลมอีกแล้วอ่ะ
มึงพร้อมแล้วมั้ง เฮ้ยจัดตัวไว้ถูกเปล่าเวลา
พัดลมดังว่ะ
มีฮายาหรือเปล่า
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะผมเช็คพัดลมก่อน ของใครวะ
เนี่ยมันเงียบแล้วอ่ะ
เนี่ยพอกูออกมาดูไม่ก็เงียบอ่ะมาไอ้สัตว์มาเถอะ
ใครไม่ได้ยินก็คนนั้นแหละ
เอาไอ้เหี้ยกูถามว่าพร้อมนะครับมึงไม่ตอบกูเลยไอ้สัตว์
กดเลย
เดี๋ยวผมบอก
พร้อมแล้วน่ะ
เออน่าจะพร้อมนะ
ไม่บอกไม่กล่าวไม่เฮีย
พร้อมโอเค
ยิงไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู
แบนอะไร แบนดี
เราได้ first
แบนซิปไหม
ซิปดีแหละ
ไอ้แบนให้เขาไปแบนเผื่อเขาแบนอะ
เออเดี๋ยวครับมันน่าจะ
แบนเซฟ
แบนไอ้นี่ก่อน
คีล่า
อาเรนดอร์ อาเรนดอร์ก่อนอาเรนดอร์ก่อนกีฬาไว้ที่หลัง
ตื่นเต้นจะง่วงนอนเลยเนี่ย
เป็นไงวะตื่นเต้นจนง่วงเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหมือนส่องมา
แบนคีล่า
คีล่า อยู่ไหนหน้าแป๊บนึงนะพี่
แล้ว
ไม่เล่นเหรอคีล่า
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แบนเพนเหมือนรู้งานไอ้สัตว์ รู้ดีมึง
หรือว่าพวกมันหาเจอวะว่าให้สองตัวละครทำไมกูหาไม่เจอวะ line up อะ
อาจจะเป็นแค่พี่ก็ได้
เอออาจจะเป็นที่กูคนเดียวนะเนี่ย
สั่งไม่เป็นไรหรอกช่างมันนะ
แค่ตัวละครไม่ได้หรอก
กูว่าไม่น่าส่องแล้วแหละเหี้ยถ้ามันแบนซิปเนี่ย
เพราะว่ามัน
หลุดกับดีแลกอะ
มากเลย
เดี๋ยว
เตอร์ดีแหละ
ก่อนได้อะไรก่อน
ลิกเตอร์ดีแลกกับลิส
เอา
เอาลิกเตอร์ก่อน
เคลิกเตอร์นะ เฮ้ยแต่ลิกเตอร์เลยมังกรก็น่าเล่นนะพี่ แล้วก็เอา carry ไปฟาร์ม
ใช่ carry ฟาร์ม
โลมก็น่าเล่นลิกเตอร์
แล้วก็เอาตีมี่ไปเลี้ยงอ่ะพี่เอาตีมี่ไปเลี้ยงอ่ะ
มันโยกไปได้เยอะลิกเตอร์
เรา save pick
ไม่มี
เขาโกโบแวนใช่ไหมวะ
ใช่
ใช่เขาโกโกแบนเอ้ยโกโบโกโบไอ้แค่ลิ้นพัน
ไอ้เหี้ย
ลาบิวด้วย
จะบอกว่าวันนี้ไม่ถูกชะตากับลาวิวครับ
เอ้ยโดนแจกมาเต็มแล้ว
ดีแลกมาแล้ว
เปิดอะไรก่อน
เมดโลม carry
เอาซาต้าไหมพี่
ผมว่าอย่าเพิ่งเปิด carry ดีกว่า
ซาต้า
หมดเลยเหรอ
ซาต้า
ได้ก็ได้พี่ว่าเคลียร์ไวดีนะ
เป็นเมกกับโลมเหรอ
เอามาเดินก่อนดีแหละ
เออซาต้าก็ได้เอาซาต้ามาเลยทีม
อารมณ์ตัวไหนอารมณ์ตัวไหน
ตัวโซนนะพี่
โลม
โลม
โอมามันก็ขัดลาวิวได้นะ
โอมาก็ได้พี่
โอ โอมาก็ดีพี่เอามาทำคอมโบกัน เฮ้ยแพ้เหรอหมอนพี่ไปดิ หลังมันต่ำอะ โอเมน
โอ้
ผมเอาเฮ้ยเขาห้ามเอากอเกิดนี่หว่าทุกคนดูไอ้นี่เลยเนอะ
พลังแฟง
เออเอออย่าลืมนะ
ล้างแผล
น่าเล่นโฟเรนใช่ไหม
มันมาแนวนี้มัน โอ้ยกูว่าแล้ว
แต่ถ้ามันหยิบมาอย่างเงี้ยพอเลนโยกไปได้
แบนอลิสให้หน่อยแบนอลิสให้หน่อยก็ดี
ยอด
คือ
ต้องรอดูตัวต้องแบนนี่ต่อไป
เราต้องแบนถ้ามันไม่เลือกออฟเราต้อง ย้ำออฟนะหรือว่าอะไรหรือว่าลิเตอร์ไหว
จะแบนโอเมนไหม ต้อง แบนโอเมนแบนออฟกับป่าใช่ไหม
แบนป่ามันไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวบอกเอง
ต้องดูตัวมันก่อน แต่อลิสแต่ไม่อยากเจอ
แค่แบนออฟกับป่าแล้วก็โลม
อ๋อจริงมันไม่ควรเลือกตัวละครมาให้เราเห็นนะ
มามันเอานี่ไงจิตวิทยาไง นะ
น่าจะ ทุกคนดูวิเลจกูตก
อืม
เหลือแบน โลมกับแค่โลมกับป่า
แบนคาเฟ่
มันคงไม่รู้หรอกพี่คงไม่รู้
แบน
ป่ากับโลม
แบนอลิส
ใช่
อลิส
แบนอลิส
อลิสนาแบน
แบนอลิสกับติมมี่ป่าไม่ต้องแบน
โอเคเห็นด้วย
พูดนะโอเค
พี่จะเล่นป่าตัวไหนพี่ก็แบนตัวเคาน์เตอร์ป่านั้นก็ได้นะ พี่จะได้เล่นง่ายขึ้นไป
ไม่คือไม่ที่พี่ไม่อยากให้แบนคือเพราะว่าไออลิสกับติมมี่มันทำตัวพลิกไฟได้นะและตัวฝั่งมันเป็นตัวกัน
อืม
คือมันมีสองชีวิตเราเสียเปรียบนะ ฝั่งเรามันตัวถมได้ชุดเดียวไอ้ทีมก็ได้ชุดเดียว
แล้วหนึ่งเสียงลมเข้ามีลมความ
ไอ้โจ้ก็ได้ชุดเดียว
ใช่ใช่ท
มีสิทีธิ์ที่มันจะตีมือด้วยแหละ
มถ้าเกิด หมดจุดหนึ่งเราไอ้นี่
มันมีสิทธิ์ที่จะพลิกได้ไง
ตัวแครี่ฟาร์มอ่ะโดนแบนไปแล้ว ตอนแรก
เป็นแฟน
แบนติมมี่เลย ติมมี่แบนไปเลย
จี้ป่าเราอะ
ไม่เป็นไรจี้ไม่เป็นไรพี่มีตัวเยอะ
แสดงว่าเหล็กก็เล่นเยอะอยู่
กูเล่นได้หลายตัว
แบนเลยก็ได้พี่เอนโซยังอยู่เลย
แบนไปเลยแบนไปเลยช้าง ตัวถนัดกูยังมีเยอะ
ตาย
โอ้โหเชี่ยหนาเกินว่ะ
อายาเตะอายาเตะ
อ่า แต่ว่าระวังดีแลกด้วยเด้อ
อาเทียนไม่เอาละ
ตอนนี้โลกน่าเล่นมาก
เฮียเตะก็เล่นได้พี่ เดี๋ยวก็จะนี่หน่อย รักษาระยะดีๆหน่อย
โอ้ยิงไม่ถึง
เน้นเอาชัวร์นะ แผนเราเน้นในนี่ใช่ไหมเน้นพุ่มใช่ไหม หลักพุ่ม
ใช่เน้นพุ่มเอาพุ่มเป็นหลัก
โอ้ไม่เอาอารัมได้เปล่าวะ กูเห็นอารัมแล้วกูต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเลย
ถ้าเล่นต้นเกมเอาแวนปะ
ไม่แบนไม่น่านะ
คิดว่ายาก
แบนไม่ work ว่ะ
มันยากไปหน่อยนึง
มันยาก
สรุปยังไงอ่ะ
แครี่ แครี่เหลือใครบ้างวะเดี๋ยว
เหลือนี่เหลือนี่เหลือนี่ นี่นี่
ผมไม่ ฮายาผมว่าโอเคนะ
ฮายาเตะก็ได้นะ เอาว่าไอเนี่ย
ย้อนเอาย้อนเชื่อผมเอาย้อน
โอ้โหไอ้เหี้ยยีหน้าแม่ง
ยอนกูว่าไม่ work ว่ะดีลักกับดีนาด้วยเทนอีก
ย้อน
ป่าเขา
เลือก
ย้อน
มีโอกาส
ตัวพี่
ลูกทีที่หดติดหายอ่ะ
รู้กำลังคิดอยู่
ฮายาเตะ
มันเหลือตัวอะไรป่าจบ damage มันเหลือตัวอะไรวะ
ตัวที่จบ damage ได้เหรอ
คิวเลน
ยูเลนซิล
เหลือคิวเลน
จูเลนซิล แล้วก็อะไรกัน เอนโซแต่ว่าเอนโซจบไม่ได้
นาคอสนะ จะหยิบนาคอสนะ
นาคอสก็ได้ ลาวิวกับดีลัก แล้วก็นี่
ใช่เพราะตัวมันล้วงง่าย
แล้วก็เอามากันโดยเผื่อเราไปไม่ได้เรายังมีตัวแยกดัน
เจอดวงป่าวะเนี่ย
ยังมีตัวถ่วงแล้วดวง
ด้วงแบนไปแล้ว
ต้องแบนแล้วต้องแบนแล้ว
แบนไปแล้ว
เออวันลืมไปเลย
เฮ้ยบัฟกู
ก็ มันจะมีตัวแยกไฟอ่ะ
เหี้ยตัวนี้แม่งแรงจัดเลย
นะฝั่งเราตายยากเลย
เอลสี่นะกลัวจะผมอะแห้งง่าย
ฝั่งเราอ่ะหนียากหนีง่ายแต่มีทีมตัวเดียวที่หนียาก
ใช่ มีแต่สวนอะ เจอหน้ากูก็สวนอย่างเดียวกูไม่หนีหรอกไอ้สัตว์หนียังไงกูก็หนีไม่รอด
ต้องสวนมา
เพราะว่าจะฟามันปึ้งทีมทีเดียวตายแล้ว แต่ตัวเราทีมเราก็น่าบัตเตอร์ไฟอยู่นะ
เอาผมไปเจอยีน่าป่ะ
อยู่โอ้ น่าเป็นซิลแหละน่าเจอซิล โอเค
วิกเตอร์กับยีน่าไหววะต้องไหวว่ะเจ้า
สวยถ้าซิลง่ายหน่อย
ไหวแหละเตอร์น่าชนะ
ไหว
เล่นเลธรรมดา
มิเตอร์ยีน่า
แต่ถ้าวิกเตอร์ไปเดิน
คนอย่างโจ้กูให้เลย10 เต็ม
ระวัง
มันจะไวกว่าไง
10
ระวังระวังแต่การเติมเกมมัน
โอ้
ออกกันเวทอ่ะพี่ตอนเนี้ย ง่ายๆเลย
ต้องออกตัวผมก็ต้องออกผมก็ต้องออกด้วย
ซิลทำอะไรไม่ได้ ออกห้าคนเลยนี่ฮะ
เดี๋ยวมึงเจอ
ออกขวานก็ได้กันเวทอยู่ แต่นั่งไม่พอ
ทอยกู
ระวังดีแลกกับเทนะซีซีแบบกีน่าดันด้วยนะระวัง
ไม่พอพี่ ไม่ถ้าออกขวานมันไม่พอ
ไม่คือถ้าช้างมันไม่ได้เข้าสุดอ่ะออกมาเหอะไอ้ขวานอ่ะไม่เป็นไร
ออกกันเวท ไม่ได้ขวานไง มันเสียไอเทม
ช้างต้องเล่นขวานอย่าเล่นกันเวทช้างต้องเล่นขวานคือถ้ามันโดนคอมโบถ้าช้างมันหลุดเดี่ยวอ่ะอันนั้นก็มีสิทธิ์
เฮ้ยตายเกิดเอือก
เช็คพลังแฝงเช็ค
ตายเกิดเช็คตายเกิด
เฮ้ยเช็คด้วยนะเว้ย
พลังแฝง
อันนี้คือแบบตาเดียวตัดสินเลยหรือว่าแบบเก็บแต้ม
3 ใน 2 ใน
เก็บ
3
2 ใน 3 แพ้จบ
ใครได้สองก่อนชนะ
ใช่ใช่
ใช่
แพ้แล้วคือจบเลย
ใครชนะสองก่อนนะนี่ด้วย
เราก็ล่อไปสัก20แต้มก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ได้หรอกเพราะเขาแข่งกันกี่รอบเองวะ
6 รอบเอ้ยแต่
มึงจะเอาอะไรมาแต้ม
มันมี 16 ทีมอ่ะ8 2 4แค่4 รอบเอง
ซ้อมไว้ดีๆ
4-5 รอบเอง
รอไปเก็บแต้มตอนลีกกิวนู่น
เดี๋ยวลีกกิวมา
ลีกเกา ลีกกิวที่ท่านเมื่อกี้แม่งแพ้แมตช์สุดท้ายแต่ว่าได้แชมป์
เดี๋ยวแต่ว่าลีกกิวทีมกูต้องจ่ายค่าสมาชิกให้ทุกคนวะเท่าไหร่วะเนี่ยคนละ100กี่คนวะเนี่ย
เฮ้ยมันเสียเหรอ
เปรี้ยวรวยพี่เปรี้ยวรวยกลัวอะไร
เสีย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองคุยกับพี่ริวให้แล้วกัน
เอาอันนี้ก่อนพี่ ดัก
มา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 
ขวาซ้ายขวานะ
เอานี้ก่อน
เป็นขวาด้วยอ่ะ
ตั้งใจนะอย่
เพิ่งเดินด้วย
อ่า
าโลภมาก
วู้ฮู้
ขวานะพี่
ขวา
ไป โลก
ผมมีสโลว์ด้วย
ที่ไม่ได้ไปนะบอกไว้ก่อน
พี่ฟาร์มเลย
อืม
ถ้ามันมาโถมฝั่งผมพี่ไปเวทเลสได้นะ
เซลล์หนึ่ง
ก็น่ะกะคิดอย่างนั้นแหละ
หายแล้ว มันน่าจะรู้แหละว่าเราเข้าแต่ว่าดักเผื่อไว้ก็ดี
มันรู้อยู่แล้ว เล่นตีม
ดูตัวเราแม่งซีซีโคตรเวอร์เลย ผมออกไปรอเอ้ยอ่ะมันรู้เปล่าวะ
มันรู้พี่มันรู้
ผมออกไปก่อนผมออกไปก่อน
เสียเวลาว่ะช่างเถอะ ไงก็เอาไม่ได้
โอ้ยเย้ยคลิปเดือนไม่สอง
ลากเลย
บนเลยพี่
ไอ้เพนมาหลัง
บนเลยบนเลยบนเลย
จบบอลนะจบบอลนะ
เราเติมลิเตอร์ด้วยนะ
ได้ได้พี่เติมได้เติมได้มามา
โลมันหายนะพี่
โจ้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 
โจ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 
ตันหน่อยได้ปะโอ้ไม่ถึงว่ะไม่มีงัดเมื่อกี้
ไม่ได้วะไม่ถึง
เอ้ยหายหมดหายหมด
กลางหายกลางหายกลางหาย
ระวังโดนเวท
น้ำหน่อย
เขาเคลียร์กลางไวเราต้องเล่นเคลียร์ไว
ตัวแต่ว่าตัวมันเดินช้าดีลักอะ
ไปโถม carry อะพี่
เอาก่อน
เอ้ยเทนไปบน
ลงไปช่วยล่างลงไปช่วยล่างพี่เราน้ำหน่อย
เทนมาใช่ป่ะพี่
กลาง
เทนไปบนเทนไปบน
มันไม่เล่นนะเนี่ยมันไม่เล่น
เทนไปเทนไปดีรักไป
กลาง หายกลางหาย
มันไม่เล่นมันไม่เล่น
น่าจะมาผม
เดี๋ยวผมรับบทผมรับกลาง
ระวังเอ
แล้ว
ก่อนแล้ว
ลซ้ายนะ
ผมตีตัวเล็กรอนะ
ค่อยลงล่าง เดี๋ยวพอผมเคลียร์เว็บนี้เสร็จเราเล่นเดินสามเลยก็ได้นะ
กูแผดกลางกูเพิ่งสี่กูเพิ่งสี่
เดี๋ยวเวลสี่แล้วกลางสามตัวเลยเหรอ
เล่นล่างไหมเล่นล่างเดี๋ยว
เคลียร์ มาลงล่างมาลงล่าง
เผื่อได้ป้อม
เฮ้ยพี่เปี้ยวพี่เปี้ยว
โยกเข้านะ
เขาบอกดิพี่
โทษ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 
ซีเวียตายซีเวียตาย
ได้ปะได้ไหม
ได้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 
โอ้โหซิลไปนู่น
โอ้ยจะติดไป
ได้กูอ่ะ เฮ้ย
โทษ
ไม่ได้
แครี่มาเติม
หน่อยเมื่ อกี้พูดแล้วนะบอกว่าเข้าโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรเอามา
เนี่ยมันเรียกจังหวะเลยเออ
หายนะหายนะหายนะ
มันเป็นจังหวะมัน
เวล4แล้วพี่มา
แล้วกูเดี๋ยวซีมาเอาฟ้าเอาไง
มันเอานกอยู่มันเอานกอยู่มันเอานกอยู่
ไม่เอาไม่เอาพี่เอาพี่เอาเห็นว่าเราพี่เอา
ไม่ต้องไป
เอ้ยมาผมมาได้ตัน
พี่เอาพี่เอา
หัวได้ตอด
พี่เอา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 
ตอด
ไอทีมได้ทีมได้ทีมได้เ
ได้เหรอวะ
ตาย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 
ข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
สวยสวยสวย
ตาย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 
สวย
รีบขึ้นกันเวทดีกว่า
ดีรักซ้อนนะดีรักซ้อนนะซิลหายนะซิลน่าจะฟาร์มบูอยู่
ตัวหายตัวหายไอ้ฟ้ามันยังไม่ได้เลย
ผมขอรีก่อน
ผมกับกลางผมกับกลาง
ยังไม่เอาฟ้าว่ะ
บูไม่พอพี่บูไม่พออันติก็ไม่มี
ยังไม่เอาฟ้าว่ะเออเออโอเค
ตรงกลางตรงกลางว่าไง
พี่เจ้ายังสวย งั้นเราออกเด้อ
ตอดไปตอดไป
สวย
ยินได้อยู่กลาง ลงไปย้ำล่างเลยก็ได้ตอนเนี้ย
เออต้องเล่นโซนล่างพี่จะได้หวังเอาป้อมด้วย
โลมันอยู่บนพี่เปรี้ยวมันเล่นล่างเลย
เออเล่นล่างก็ได้เพราะว่ามันลง
พี่เรามาก่อน
มันเกาะ
กลางสามตัว
เคลียร์ไวแล้วเติม
ซิวอยู่กลางซิวอยู่กลาง
สาม
จะงัดแล้วบอก
ตรงล่างผมต้องเคลียร์ผมต้องเคลียร์กลาง
มันลงนะมันลงหมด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 นะ
มันลงมันลงมันลง
แอลขวามีตัวมันลงมาแล้วยีรักอยู่
แล้วมันเปิดมังกรว่ะ
ยีรักอยู่กลางยีรักอยู่กลาง
มันเปิดมังกรเอาไง
ผมเคลียร์ผมกำลังไปเติมผม
เปิดสาม
เอาป่ะ
กำลังไปเติม
เอาไหมเอาไม่เอาอ่ะโอเค
ผมไปเติม ผมไปเติม อย่าเพิ่งสะกิดแฟร์อะไร
ลาวิวเติมนะ
อะไรวะเฮ้ยเทียนหายเทียนหาย
เอ้ยไม่ใช่ยีน่ายีน่า ยีน่าหายพี่
มันไม่มีแดงนะไม่มีแดงนะ
ยีรักหาย
เหมือนอยู่เนี่ย
ยีรักหายยีรักหาย
ล่างสี่นะ โอเค
หายไปแล้ว
รักหาย
เทียนอยู่เทียนอยู่เฮ้ย
ยีน่าไปเหรอวะใช่ปะ
เฮ้ยยีน่าลงยีน่าลงถอยได้ปะถอยได้ปะ
ได้บนเลยผมไม่ได้บนเลย
ไม่ได้นะไฟไม่ได้
รออยู่รออยู่รออยู่
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ไม่ได้ไม่ได้โจโจไม่ได้
โจมันเติมโจ
ต่อเราก็พอ
ไม่ผมต่อมัน
สวยโจสวยยีน่าโล
เปรี้ยวมาปิดได้ปะ
เฮ้ยมันเจ็บยีน่าเจ็บพี่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โดนตันว่ะ
เฮ้ยซิวันติ
ระวังเฮ้ยซิวติซิวติซิวติ
ไม่ตายไม่ตาย
โจโจเล่นได้เล่นได้โจ
ผมเจ็บ
สวย
ผมเล่นให้แล้วพี่ผมเล่นให้แล้วเอาได้ปะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้พี่
มันเจ็บหมดเลย
ผมตามอยู่พี่เปี้ยวผมตามอยู่
ออกแล้วนะผมออกแล้วนะระวังด้วย
ผมเจ็บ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 
โอเคได้
ผมออกแล้วด้วยระวังด้วยด้วย
เทียนเจ็บว่ะ
มันเจ็บหมดมันเจ็บหมดมันเจ็บทุกตัว
หมดเลยอ่ะ แล้วยีน่าไปบนยีน่า
เฮ้ย
ยีน่าขึ้นยีน่าขึ้นผมกลับ
ไปบน
พี่เปียวล้อเล่นได้ปะพี่โอ้โห
นะผมกลับนะผมโดน
คนในปิดไม่ได้พี่เทนั่งผลักผม
แต่พี่เจ็บเหมือนกันนี่วะ
ยีน่าอยู่
ไม่มี
โหเล่นไม่ได้วะ
บนวะ
อันติว่ะพี่
เล่นไม่ได้ ไม่มีพอ
เอาได้ปะ
ไม่เอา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 
โจพอ เคียวพี่หลุดไปแล้ว
ผมกลับละ เดี๋ยวผมเข้ากลางก่อน
เรียกเพื่อนกันเวทเลยพี่
แล้วบูมันยังอยู่อ่ะ
พี่เหล่า
ได้แรกๆนี้ยิ่งดี
ระวังระวังนะพี่
ผมไม่ได้ผมว่า
กลางผมไปกลางผมไป
มันเห็นพี่ปะ แครี่ไปปิดพี่เหล่ามา
น่าจะสองตัวสองตัวออกก่อนพี่กลางหายกลางหาย ยีน่าหายด้วยนะ
หายหมดนะระวัง ยีน่าน่าจะกลับไปรีบางทีมันเจ็บ
ข้างล่างผมลงพี่เหล่าพี่เหล่าเน้นล่างเลยกลาง
ล่างล่างสอง
ลงลงลงช้างช้างช้าง
เคลียร์เสร็จปุ๊บลงล่างเลย
เลยพี่
ช้าง
เล่นอะไรวะพี่ช้างรอหน่อยรอหน่อย
เคลียร์คีปเคลียร์คีปก่อนพี่เน้นเคลียร์คีป
มันสูงมันสูงแล้วมันสูงแล้วอุ้ยซิลมาวะ
เฮ้ยมันมาปิดมามีเซตาจับไว้ก่อนนะ
เล่นได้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 ได้
ได้ได้ได้
เกือบตายเกือบตายซิลเกือบตาย
ไม่มีนะไม่มีนะ
คิว
ระวังลาวิลดัน
ซิลจะตายซิลจะตายซิลจะตาย ไม่ไหวก็พอ
ไม่กลางว่ะเดี๋ยวกันดูแลเอา
ยีน่าซ้ายนะ
ดีน่าลงด้วยไม่ว่า
ได้ป้อมล่างปะ
ยีน่าอยู่นี่
ดีน่าลงด้วย
มันกลับไปรีหมดเลยอะได้ป้อมล่างปะ
โอเคโอเค
เฮ้ยได้ยีน่ายีน่ายีน่า
เอาดิเอาดิ สวย
สวย
บอลน่ะแยกบนคนหนึ่งดีน่าตาย
มีแหลกอยู่ล่างนะมีแหลกอยู่ล่าง
ไปอยู่เลยเอากลางได้ปะ
โจ้ไปเล่นบอลโจ้ไปเล่นบอลเดี๋ยวพี่เล่นกลางก่อน
ลงไปซ้อนล่างผม
สวยสวย
ลงไปซ้อนล่างอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กลางเอาเลยนะ พี่ช้างผมไป
มีผักชีก่อน
ลงล่างดีกว่าพี่ ได้ล่างป่ะพี่ โอ้มันกันโลก
โจโจ
กลางสามกลางสามบนระวังด้วย
เฮ้ย โอ้พี่มันเจ็บไม่เป็นไรโอ้ยยังกูเจ็บ
ได้เหรอ
ล่างเยอะล่างเยอะล่างเยอะ
กว่าไอ้สัส
ถอยถอยดี
ผมต้องกลับ
บนแตกบนแตก
สวยบนระวังด้วย
ถอยนะ
ฟิวไฟนะ
ล่างดีล้างน่าจะกลับบ้านนะมันเจ็บ
โดมอยู่ล่าง
ลมอยู่ทางขวาพี่
ขึ้นไปพี่เหลา
น้ำขวา กลางผมกำลังไป
ป่าอยู่บนนะ
เฮ้ยบนไปนะ
พี่เหลาล่างได้
เตะตายเตะตาย
ระวังด้วยนะรีบออก
เทนขึ้นเติมออกได้ปะ
รอดรอดเล่นล่างพี่เล่นล่างเลยมันโถมมาบอลเล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
ช้างเห็นหน้าช้างช้างเห็นหน้า
เล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
ยังช้างพร้อมยัง
ผม
มันโถม
เอาช้าง
เคลียร์ล่างอยู่
บนหมดเลยตัวเดียวตัวเดียวพี่
กลางผมกลาง
โอ้ยจะเลือกช้าง
สองตัว
อะไรพี่
ผมดึงกลางไว้อยู่ผมดึงกลางไว้อยู่เฮ้ย
พร้อม
โอเคสวย
มันลงไปแล้วพี่ มันลงแล้วมันลงแล้ว
โอเค
เคลียร์บนเดียว
หายหมดนะหายหมดนะ ฟ้ามันเกิดว่ะ ผมดึงเทนอยู่ช้างผมดึงเทนให้อยู่
ยีน่าขึ้นบน
ล่างอยู่
แล้วมันเดิน สามเลยเลยล่างน่ะระวัง
ยีน่าอยู่บน
ซิวหายนะจ๊ะ
หาย
กลาง
ซิวหายนะจ๊ะ
โอเคเทนอยู่เทนอยู่
ตอดได้ตอด
เคลียร์กลางเคลียร์กลางเลยพี่แล้วลงล่างห้าเคลียร์กลางเล่นล่างห้า
สวย สวยสวย
ได้เคลียร์กลางแป๊บเดียว ปึ้ง
หายหมดคือยังหายอยู่นะคือยังหายอยู่นะ
ต้องไปดักตรงนู้น
มีก่อนแล้วนะผมตอนนี้
กลางเคลียร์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  โซนไว้โซนไว้โซนไว้พี่
เฮ้ยไปไป เอาล่าง
เทลอยู่นี่เทลอยู่นี่
เฮ้ยมันลงมาเติม 5เหมือนกันนะ
โอเคโอเค
พี่เอาไปโซนกับลิกเตอร์หน่อยไปโซนกับลิกเตอร์หน่อย
เอาป้อมก่อนนะ
ตีป้อมได้ปะตีป้อมได้ปะ
เฮ้ยเอาป้อมก่อนนะอย่าเพิ่งไปเยอะนะ
ป้อมได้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 
ได้ป้อมได้ป้อม
ซิลมันจะเข้าซิลมันจะเข้าแต่มันจะเข้าไม่ได้
ไปปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาได้นะเอาได้นะ ใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่พี่เปียวไม่อยู่นะพี่เปียวไป
โอเคโอเค
พี่เปี้ยวไม่อยู่
คือบน
พี่เปียวเล่นบอลเลย
พี่เปี้ยวไม่อยู่
อยู่พี่ไม่อยู่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
พี่พี่เปียวเล่นบอลเลย
โจสลับได้
หาที่เล่นพี่เหลาพี่เหลาระวังพี่
เล่นแถวป่าพี่ผมเล่นง่าย
โอเค
มันเดินห้าแล้วระวังมันเดินเป็นก้อนแล้ว เราแยกได้
มันเปิด skill ง่ายมากเลย
เราลงไปเล่นล่างได้พี่รอให้นาคอสดึงอ่ะมันเดินห้าถ้ามันเดินสี่มันก็โดนเรา
ตอนนี้มันมาบุกข้างล่างโล่งนะ
อยากโซนเล่นของมากกว่า
งั้นให้พี่เปี้ยวไปเล่นล่างก่อน หรือให้ลิกเตอร์ก็ได้คนหนึ่งอ่ะ
ให้พี่เปียวเล่นดีกว่า
เดี๋ยวพี่เล่นเองเดี๋ยวพี่เล่นเองพี่ไวกว่าพี่ไวกว่า
พี่เปียวไหว
นั่นแหละล่อไว้พี่ล่อไว้
โจรออยู่กับเรา
ให้มันคิดว่าเราจะล่อเอาป้อมอ่ะแล้วเราค่อยกลับมาเอาของทีเดียว
น่าเล่นดาร์กที่หายเลยช็อตแม่งกลัวๆอย่างเงี้ย
โอ้ แล้วมันไหลล่างว่ะเปิดป่ะ
มาเปิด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 
เปิดเลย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 
เฮ้ยดูดิเอ้ยมันลงมาแล้วว่ะมันมาแล้ว
พ อซิวมาพี่ซิวมา
มันอยู่ไม่ครบอ่ะพี่เล่นได้นะ
เล่นได้นะเล่นได้นะถ้าจะเล่นก็เล่นเลย
เอาเลยตีเลยตีเลยผมโซนให้ผมโซนให้พี่ตีเลย
โซน
โอเคมาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
สบายคีย์บอลสูงด้วยไม่น่ากล้าเล่น
ถ้าโจเปิดต้องไม่ได้ถึงโจนะ
เฮ้ยซิวอยู่ล่างแล้ว โอเคโอเค
ใช่ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
เคลียร์กลางยึดจุดบนเลยก็ได้ยึดป่าเลสมันอ่ะ
เฮ้ยเทนอยู่นี่เทนอยู่นี่
แล้วทีมหลงไฟมันไม่ครบเล่นได้
เฮ้ยเอาเทนได้ปะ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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทนตายเทนตายเทนตาย
เอาอยู่อยู่อยู่โอ้ยยังไม่ตายว่ะ
ตามหน่อย
เต็มหาย
ลึกไปลึกไป
พี่ตามหน่อย
แม่เอ้ย
ลึกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมา
ไอ้สัตว์
รอดรอดรอด
ก่อนออกมาก่อน
ฝืนอย่าฝืน
พอ
ได้อยู่พี่ได้อยู่
สัตว์เนี่ย
ดีแหลกกันติดแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยรีก่อนนะรีก่อนนะ รีก่อนนะ
ให้ตาเหล่าลีก่อนให้ตาเหล่าลีก่อน ดันคีปไปก่อน
มันอยู่กลางสามตัว เราอยู่ลงไปข้างล่างหรืออยู่ตรงกลางมันไม่รู้
เฮ้ยเล่นบนเล่นล่างยังไง
ทำเวฟทำเวฟ
เล่นบนเล่นบนยึดป่าเลสมันแต่ระวัง
บนบน
เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล
ด้วยตอน
ไอ้เล่นบนเดี๋ยวอีกเนี่ยเมื่อกี้แบงค์กำลังมาแล้วเดี๋ยวต้องช่วยกันหน่อยนะ
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เปี้ยว
ตอนนี้มันเดินห้าก็ระวังด้วย
แยกล่างให้พี่เปี้ยวแยกล่างเราขึ้นบน
เอ้ยฟิวว่ะฟิวไม่มีแดง
ดักอยู่ใครวะโอ้ยเจ๊ดักอยู่กับพี่เปี้ยวแล้ว
จะได้กันเวทแล้วพี่จะได้กันเวทแล้ว
พี่เหลา
ดูตัวท้ายไว้ดูตัวท้ายไว้
ออกเลยวะ สวยพี่เปี้ยวล่อเล่นล่างได้วะพี่
เฮ้ยเล่นลึกได้ป่ะเล่นตรงนี้ได้ป่ะพี่เล่นตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ย
ยังไง
ผมเล่นพุ่มเนี่ย
dark มันอยู่กับพี่ไอ้เหี้ยกูต้องปล่อย
ได้
dark
ผมไป
ย้ายมันเคลียร์ creep พี่ย้ายมันเคลียร์ creep เล่นระยะเล่นระยะ
มันสี่ตัว
ผมรออยู่ผมรออยู่คลิปเข้ายัง
เราพี่อยู่ล่าง
เข้าแล้วเข้า
เข้าแล้วเข้า
ยัง
แล้วเข้าแล้ว
แล้วพี่
เข้านะ
เฮ้ยแต่มันเคลียร์ไวไม่ได้วะ
ตอดยีน่าครึ่งหลอด
โซนลึกโซนลึก
คลิปกลางคลิปกลางเดี๋ยว
โอ้ย
เพื่อ
ผมแหละ
ซิว
ไม่มีอ่ะ
ผมว่า
ซิวเจ็บซิวเจ็บ
โอเค
มังกรจะเข้า
กลางเข้า
เฮ้ยมันตั้งป้อมฟรีมันตั้งป้อมฟรีเนี่ย
เล่นได้ เล่นได้
คลิปจะเข้าแล้วคลิปจะเข้าแล้ว
บนได้พี่
บนแตกแน่นอน
ระวังมันฉีดนะ